สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกับช่อง S Forklift กันอีกแล้ว วันนี้มีเจอปัญหาครับเนี่ย ปั้มไฮดรอลิกครับ บูทไอตัวแกนแว่นตา ตัวไอติดกับแผ่นหน้าเนี่ย บูทเสียครับ มันไปขูดฝาเป็นรอยเลย แล้วเศษไอ้พวกนี้ก็ ไปขูดกับ แกน ทำให้แกนเป็นรอย รถนี่อยู่ในโคมัสุรุ่น 16 เครื่อง CD94 ครับ ลายเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ ตัวบูทที่มันเป็นรอยชัดๆนะครับ เนี่ยครับ ใครอาจารย์ท่านไหนนี่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ คือผมอยากจะรู้สาเหตุไงว่ามันเสียได้ยังไง ก็เลยถ้าเกิดใครพอจะทราบหรือใครเคยเจอ เหตุการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ กด Subscribe